ไฮบริดก็คือการรวมกันระหว่างการเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนบวกกับการฉีดไขมันตัวเองร่วมกัน
เทคนิคเนี้ยเหมาะกับคนผอมมาก จะทำให้หน้าอกไม่เป็นบล็อก happy มาก รูปร่างดีขึ้นมาก หน้าอกก็มีความเนียนเป็นธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่บริษัทเอกชนค่ะ เทคนิคเนี้ยค่ะ เหมาะกับคนผอมมาก ทำแล้วก็จะทำให้หน้าอกไม่เป็นบล็อก เพราะว่าเป็นคนผอมแล้วเวลาที่ใส่เสื้อผ้าค่ะ ก็คือ <laughs> ไม่มีอะไรเลยค่ะ แล้วพอทำปุ๊บเวลาเราใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราดูแต่งตัวแบบง่ายขึ้น แต่งตัวดีขึ้นทำไปประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะทำหน้าอกอะค่ะ ก็คือหาข้อมูลว่าที่ไหนแบบมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็เทคนิคไหนที่เหมาะกับเรา ทีนี้ก็พอได้ชื่อคลินิกมาก็เอาชื่อของศัลยแพทย์อะค่ะไป search ดูเพื่อความมั่นใจอีกรอบนึง ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าจากที่ดูรีวิวอะค่ะคลินิกเอ่อ Dreamclinicth เนี่ยก็เชี่ยวชาญเรื่องการดูดไขมันอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจ แล้วก็ไม่กลัวว่าขาจะแหว่งเหมือนที่เคสของที่อื่น คุณหมอก็วัดละเอียดมากค่ะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี สาม ดี เข้ามาช่วยด้วย นอกจากนี้ก็มีการให้ลองใส่ซิลิโคน เวลาที่เราทำออกมาค่ะ ก็คือมีความใกล้เคียงมาก ไซส์ที่พอใจมาก พอดีกับตัว รูปร่างดีขึ้นมาก แล้วเวลาแบบใส่เสื้อผ้าก็คือหาเสื้อผ้าใส่ง่ายขึ้นมาก ฝ้ายถือว่าเป็นเคสทำหน้าอกไฮบริดแบบเคสแรกๆเลย แล้วก็หลังจากที่ทำเนี่ยก็ยังติดตามเพจของดรีมคลินิกตลอด แล้วก็เห็นว่ามีคนไข้เข้ามาทำที่เนี่ยเยอะมากค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากทำเคสแบบไฮบริดอะค่ะ ก็ลองเข้ามาที่นี่ได้ เพราะรู้สึกว่าไม่ว่าใครเข้ามาที่เนี่ยค่ะ พอออกไปก็คือได้หน้าอกที่เป็นธรรมชาติแล้วก็พอใจ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ ดรีมคลินิกยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ